สั่นมันก่อนเพชร สั่นมันก่อนผมดังทุเรียงทุเรียงเหรอ <laughs> พวกนั้นมันบ่ จออันก็ได้ เดี๋ยวเจาะเอาน้ำไม้ไผ่มากิน น้ำกินเบิดมื้อนี้ <laughs> น้ำไหลตั้งนี่
มันต้องตัดอันนี้หูบักใหญ่ซั่นบ่
เออโอ้ย น้ำไหล ช่องลุงพรออนไลน์สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ระหว่างการเดินทางกลับจากกระท่อมลุงวิ่งเนาะก็ มาพ้อฮังมิ่มฮังหนึ่งนะครับ บ่าวบอมก็ อยากเอามาชิมน้ำหวานเบิ่งนะครับแก้หิวกระหายเพราะว่าหิวน้ำอยู่ตอนนี้ ระหว่างการเดินทางนี่บ่ได้เอาน้ำมานำน้ำเบิดเอามาอยู่แต่ว่าเบิดเนาะ สิมาลองเบิ่งนะครับว่าสิได้ชิมน้ำหวานจักหน่อยบ่นะครับผม หัวน้ำขาวจันพันอยู่สิมีน้ำไหลอยู่นี่ นี่เอาอยู่บ่บอม
ฮะ
เจ้าอยู่บ่
ลองเอาเบิ่งดู
เอาก็เอา สิเบิ่งอยู่ไกลๆย่านมันได้ ก็เอาขี้ยาแห้งมา
ใจเย็น
จุดไฟก็ได้ มีไฟอยู่บ่ นะบ่ได้แล้วท่าน
อยากห่างหูบ่กับไฟ
ป้ามลบเด้อ ลบเดี๋ยวมีกระสุนมานี่ โอ้เอาแล้วบินแล้ว นี่เก่า
โอ้นี่ห่างแล้วนะ
ห่างอยู่บ่ โอ้เอาแบบนี้ได้บ่เนี่ย
ห่างไหม
ทางมิม
เบิดฤดูกาลมาแล้ว
โอ้ย โอ้ยอยากกินทางมิม
โอ้บ่มีหยังเลย
เป็นหยังมันห่าง
ห่างแล้ว
คุยกับกินมาก
เบิดฤดูกาลมาแล้วเนาะ
เรื่องเอาง่ายๆแบบนี้เนาะ
โอ้ยอยากกิน
ทางมันบ่ให้ซื้อ ทางมันให้นี่จังได๋สิอยู่ได้ยังได๋เฮานะ
<laughs> สิมันบ่ให้ก็เพราะว่ามันบ่มีลูก
แม่นครับ
บ่
บ่มีลูกก็เลยบ่ให้
บ่มีลูก
บ่มีน้ำ
ระหว่างการเดินทางกลับบ้านนะมาพ้อหังมิ่ม เอาแล้วก็เปลี่ยนทางเป่าห่างๆมัน ระหว่างการเดินทางกลับ มาพักอยู่กับ ท่อมชาวม้ง ม้งไม่กระท่อมอยู่นี่ เอามาปลูกผัก <coughs> เป็นกระท่อมที่เฮ็ดจากใบข้อมั้งเนี่ยอาจจะเป็นใบข้อเนาะ แบบนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ย แม่เบิ้ง แม่เบิ้ง โอ้
ไทยอันนั้นโมง
เรียนให้กันหมดแล้ว
พวกม้งเขาเอิ้นหยัง เอิ้นขนำบ่ ขนำชาวม้ง ชาวม้งมาเช่าไร่ปลูกผักอยู่นี่
เนี่ยต้องไปเที่ยวเมียก็ได้
บ่ต้องเมียดอกมื้อนี้มื้อ อื่นไปแต่เช้าแวะเที่ยวพร้อมได้ไหม
ไปได้ตั้งหลักใหม่อยู่ หมอก็ปล่อยแล้ว
บ่
เป็นจั่งใด วะ บ่คืออยู่เรือนพุ่น
อันนี้เป็นป่าขิง ของชาวม้งเนาะ ที่เขาจงไว้แต่เฮ็ดพันธุ์จงไว้แต่ทำพันธุ์ ส่วนมากเขาก็เอาไปขายแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยเอาไว้ทำพันธุ์ ส่วนที่เป็นแป้นเนี่ยเขาขุดไปขายแล้ว กำลังรอรถอยู่ครับรถอีแต๊ก รถอีแต๊กอีแตนนะครับไปแก่ไม้ไผ่ นะแก่ไม้ไผ่มาใส่รถคันนี้นะครับ มาแล้วมากำลังมาฮอด แบกมาใส่รถอีแต๊กนะครับเอารถอีแต๊กถอยมาใส่รถปิกอัพกลับบ้าน
เนาะ บางนี้
เอายับออกถอยออก
ได้ยัง
ไปละได้ ลองเอาน้ำไม้ไผ่ออกมากิน
อ๋อมันไหลไปพุ่นเบิดนี่
ก็ตรงเอาสูง
หันมันหมุนมา
ตรงคือ
ซ้ำ
เดี๋ยวเอาบ้องไหม สั่นมันก่อนเฮ็ด สั่นมันก่อนผมดังตัวเลียงตัวเลียงเหรอ <laughs> พวกนั้นมันบ่ จออันก็ได้เดี๋ยวเจาะเอาน้ำไม้ไผ่มากิน น้ำกินเบิดมื้อนี้
เอาน้ำผมกินมันด้วยน้ำเย็นบ่นะ น้ำที่
นี่น้ำไม้ไผ่น่ะเออ
ตรงนะ
เอา
รสชาติแบบนั้นทดลองยาเนาะ
น้ำจากไม้ไผ่นะ
กินน้ำจากไม้ไผ่เพราะว่าน้ำเอามามันเบิดแล้วก็
หนูทดลอง
เอาจากปอกไม้ไผ่มากิน
เป็นรสชาติแบบใด
เป็นไงรสชาติ
เอาบ่ จืด บ่มีกลิ่นเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวอยู่อ่ะ
ออกเปรี้ยวน้อยๆน้อยๆอาจจะเป็นน้ำบางขวลองดูเอาจับตรง
อืม
อ๋อตรงค่ะ
เอามากินเบิดก่อนซะนะ มีน้ำอยู่บ่นะ
กินบ่รอด ฟองนี่ก็มีอยู่บ่
ให้อันนี้กินเบิดเนาะสิว่า
อีเนี่ยก็ต้องกินประจำ
มันผู้ใดมาพุ่นนะ
เราสิโกงย้อนมาต้องกิน ไม่ฮวกมันสิแต่ละไม้สิกินบ่คือกัน
ว่าจะกระจอกซะเอ้าคือบ่มี
นี่อยู่มันบ่มันต้องยกทางนี้ขึ้นน้ำยกโซ่ทางนี้เนี่ยบอก
มันเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวนะ
โอ้ยมันก็บ่นั่นเนาะ
เบิดแล้ว บ่ตรงบ่ได้เนาะมันไหลหาดออกเบิด
อะไรอ่ะ
เอาน้ำ
มันไม่ได้
เอามาทำไม
กิน
เอากินได้อยู่
กินได้เอาตู้เย็นโซ่ด้วยเจ้า
บ่หิวข้าวกันบ่ไปก่อนเลยจะเอาใส่ครกไปก็ได้
ฮะ
ไป
อืม
ตรงโอไทยบ่
อืม
โอ้ยเนาะ
บ่ได้มะเขือไปกินเลยเกิดมันฉีดยาหวานนี่เนี่ย
ว้าวตัดติดยา
จ้ามะเขือทั่วมาได้เลย เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเอาไว้ไปขาย <laughs> ว่าติดยาแล้ว
ก็คือน้ำธรรมดาน่ะจัง
เดี๋ยวมันแวะเอาหัวผักกาดให้
เออ
ไป
เอามาฮะเดี๋ยว
ฝันก็จะได้กินข้าวกินน้ำ
แก้หิวก็หายได้เป็นน้ำธรรมดา
เสร็จแล้ว
เอาอีกบ่
ฟาน
เอายังมีอีกบ่
ฟาน
เป็นน้ำปลาว่อนบ่ฟัน
ไป เออ
ไปมอไซค์ไปก่อนไป
เร็ว
โอ้
อู้น้ำไหลอันนี้นะ
เดี๋ยวทั้งพี่
โอ้มันลงแค่
โอ้โหเดี๋ยวทั้งพี่ฟังพี่
จนเต็ม
มันหนักปะเนี่ยเออ
ตรงวิธีใดเนาะกว่า ใส่วะใส่วะ
โอ้ยมันหาดขี้ดิน
บ่ได้ดอกไอ้เพชรเฮ้ยมาฟังพี่มา
เอามาบ้าง
เดี๋ยวมาฟังพี่
โอ้ย
เอามันก็เดี๋ยว
คนละข้างกันเราพูด
ก็น้ำไหลบ้างนี่
มันต้องตัดอันนี้หูบักงี้ซั่นบ่
หนึ่งสองสาม
โอ้
เออโอ้ย น้ำไหลแต่ได้หน่อยแล้วดูป้า ป้าน้ำมาไหลคักแต่ว่า
ไม่ได้เอาลงอยู่ เออ
เออท่านนะ
เออตรง ต้องกระเป่งเนาะ
อืม
เอาน้ำมาแต่ใส่หลายจังวะ
น้ำในนี่แหละน้ำ
อืม
ธรรมชาติน้ำกรองแล้วนะ
น้ำไหลเนาะ
แต่ว่าบ่มีสารดอกดีกว่า
บ่มีดอกมาได้ใส่น้ำกันกล่อง
ยังดีกว่า
จาก
เอากินบัดเนี้ยพุ่นนะ
เนื้อไม้ไผ่
จะไปตัดบ้านดีกว่าแต่บ้องได้มีแล้วค่อยปั่นเท
น้ำกินของแม่
อืม
ไปปั้นเลย
กินน้ำไม่ได้ แต่ว่า สิบ่ใส่ท่อน้ำอันนี้เฮาดอก
เออเป็น แต่รสชาติก็ใช้ได้เด้อซ้ำน้ำกันน้ำมันเนาะ
ก็คือว่าบ้านมียกพอดีมันมีน้ำข้างพอดีเลย เราก็จะได้น้ำเลี้ยงตัวนี้แหละน้ำเลี้ยงเนี่ย
เอากินมาเลยไปหิวน้ำ แต่ว่ากินบ่ได้ต้องกินพิสูจน์
ไหนน้ำมา
อีแม่น้ำมาน้ำมาเนี่ย
เอามาเนี่ย เอามาที่บ่เอา
อีแม่น้ำมา
สั่นบ่นะ
ไม่ทันเหรอเอาน้ำมา
โอ้ยบ่สาร เออ เอา
คือบ่
อันนี้เป็นน้ำไม้ไผ่ต้องได้ไม่กี่เลยเนาะในเครื่องขวด คันบ่เฮียได้หลายกว่านี้
ต้องแนวปากใหญ่ๆตรง
อืม
ขี่น้ำแม่หรือขี่รถไง
เป็นไงแตกต่างกับบ้านน้ำบ้านเฮาบ่
หอมหอม
มาพี่
เออไปฮอดบ้านไปเอา
กินน้ำบ่ฟาร์ม
น้ำเนี่ย
น้ำไม่ไผ่เอากิน
นี่แหละพวกเรา
ไป
พืชนะ
เอาขึ้นทั้งหลังบ่
โอ้ขึ้นหน้าขึ้นหน้าหน่อย
โอ้ได้จ้ะข้างหลัง
บ่พออีก พออีก
มันสิตกมันสิตก
เดี๋ยวเขา